อ่าพอสำเภากับอะไร
สระอู
อ่าอ่านว่า พออู
พออูภู
สระเอบวกสระอาเป็นสระ สระเอา
สระเอา
ขอเอาเขา
ขอเอาเขา
อ่านรวมว่า
ภูเขา
อ่าตัวต่อไป กอเอา
กอเอาเกา
เกาไม่เอก
เก่า
เกาไม่โท
เก้า
เก้าอ
ออะไรอะ
สระอะไร
สระอี
อืม อ
ออีอี
อีไม่เอก
อี
อีไม่โท
อี
รวมกันเป็น
เก้าอี
อืม อ่ะตัวต่อไป ตัวอะไร
รอเรือ
อ่ะรอเรือแล้วก็ตัวอะไร
ออ่าง
แล้วตัวอะไร
ออ่าง
อ่ะ อ่านว่า สระ
ฮะ
สระอ
สระอ
รออรอ
รออรอ
รองอ
รองอลอง
อ่ะ ทอเอา
ทอเอาเทา
เทาไม่เอก
เทา
เทาไม่โท
เท่า
เฮ้ย เทาไม่โท
เท้า
เอารวมเป็น
รองเท้า
อืม เอาตัวต่อไป นั่งให้ดีๆหน่อย อุ้ย ลูกสาว เอาตัวต่อไป
กอไก่
กรออะ
กอรออะกะ
ปอเอา
บอเอาเป่า
เป่าไม่เอก
เป่า
เป่าไม่เอกเป่า เป่าไม่ถูก
เป่า เป่าไม่โทเป้า
เป่าไม่ตี
เป่าไม่ตีเป้า
เป่าไม่ตีเป่า
เป่าไม่ตีเป้า
เป่าไม่ตัดตะวา
เป่าไม่จักจัว
เป๋า
กะ
กระ
กะ กระเป๋า
เออ กระเป๋าเอาตัวต่อไป
ถุงเท้าเหรอ
เออ อ่าสะกด
ถอถุง
อืม
สสระอู
อืม
ถอ
สระอะไร
สระอู
ดูดีๆ อ่ะอา
อา
อี อี อือ อือ
อืออูอ
อ่า
ู
อันนั้นสระอะไร
อุ
สระอุ ทออุ
ทออุถุ
ถุอะไร
ถุนอถุง
ถุงอถุง
ถุงอถุง
ทอเอาเทา
ทอเอาเทา
เทาไม่เอก
เทา
เทาไม่โท
เท่า
หืม
ถุงเทาไม่ถูกเท่า
เท้า
เท้าถุงเท้า
เออ ใจขาด เอาระบายสี
เอ๊ะอย่าปิ้ว บอกว่าไงมันจะปิ้ว